วัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนสุดกการเคสอาวันยูเคสอากับ Q&A จริงจริงแล้วนี่ผมก็จะทำคือเอตอน3 0 0 0 0ซทรับนะตอนช่วง30 0 0 0ซทับเนี่ยมันช่วงใกล้ท้ายปีแล้วไงก็เลยเอาเป็นว่าเราทำส่งท้ายปีเลยล้วกันนะจริงๆริงไมไ่ได้อะไรหรอก็แค่ขี้เกียจแหละจะทำา3 0 0ืทับแล้วไปทำ Q&A ส่งท้ายปีอีกทีก็ดูวุ่นวายไปไหนเลยเอาเป็นว่าส่งท้ายปีเลยทีเดียวแล้วกันนะมันง่ายดี <c oughs> ก็ Q&A ส่งท้ายปีในวันนี้ก็มีคนถามคำถามมาเยอะมากเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องลีลาไป ดูคําถามกันเลยดีกว่านะโอเค okay, เรามาดูคําถามแรกกันเลยคําถามแรกพี่มีแฟนยังครับถ้าพี่มีแฟนแล้วเอาแฟนพี่มาลงคลิปได้ไหมครับเออบอกตรงเลยตอนนี้ผมยังไม่มีแฟนแนะนะซึ่งก็ไวแบบว่าอนาคตอาจมีแฟนก็อาจจะมาลงคลิปก็ได้หรือก็แล้วแต่อนาคตนะนะ <laughs> พี่คิดจะมีแฟนไหมจ้ารอคิดคิด B R C มากอยากเจอพี่อะไรวะมันแปลว่าอย่างเนี้ย <laughs> อ,อ๋อคิดจะมีไหมก็อ,อก๋อคิดจะมีนะแต่ผมขอเอาตัวเองให้รอดก่อนนะจะเอาคนอื่นมาเป็นแฟนด้วยตอนนี้ตัวเองเอาไม่รอดเลยก็ขอตัวเองเอาให้รอดก่อนแล้วกันค่อยว่ากันทีกีนะสาวคนที่พี่แอบชอบคนแรกที่โรงเรียนชื่ออะไรครับเออชื่ออะไรวะผมลืมไปแล้วนะค่อนข้างนานแล้วนะจาไม่ได้ว่าชื่ออะไรเพราะตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ด้วยแต่ถ้าจะเป็นคนที่ผมจำได้ก็มีชื่อน้ำฝนนั่นแหละน้ำฝนมีคนชื่อน้ำฝนเลยที่ผมจำได้คนที่แอบชอบ แรกๆอะไรนะที่มีแฟนยังคะหรือว่ามีความบิจีบยังคะก็อย่างที่ผมบอกไปนะ <c oughs> ก็เอาตัวเองให้รอดก่อนนะค่อยไปหาคนอื่นมาร่วมทุกข์ด้วยที่มีแฟนไหมครับจะได้ยอผอคืออย่างว่าก็ผอรับทำขัวไปเลยอุ้ <c oughs> อยกลัวว่ะอะไรกันนี่ะ ทำไมพี่ต้องใช้ตัวละครเสือด้วยครับเออจริจริงอย่างที่ผมบอกไปในค e ลิปนั A ่นเอคลิปที่แล้วที่ผมเคยทํานะคือมันทําค่อนข้างง่ายแล้วก็มันค่อนข้างตรงจริตกับผมด้วยตัวละครเสือเนี่ยผมเป็นคนเกิดปีขานไงก็เลยแบบว่าเออตัวละครเสือในตรงกับปีเกิดเราด้วยก็เลยเอามาใช้แล้วกันมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะง่ายดีตัวละครเสือเวลาทำออตา้าแล้วก็มันตรงกับจริตแล้วด้วยนะก็เลยเอามาทาใครเป็นไอดอลเลยพี่ครับไอดอลการทำยูทูบแล้วก็เป็นพี่ปุ้ยฟาทากียนั่นเองที่ผมเคย ออกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะซึ่งขอเป็นไอดอลในการทำคลิปผมเลยในช่วงแรกๆนะเกี่ยวกับฟีฟ่านั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นไบเยชดด้งไงนะที <c> ่ <oughs> <c oughs> ชอบอนิเมะเรื่องอะไรผมชอบเรื่อง d a ย i n g in เ h e f เ i ร ช่ไหมผมอ่านถูกไหมผมก็ข้าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะเจอ,อเรื่องที่ผมชอบสุดก็คือเรื่อง He ลซิงแยมพายปหาการนั่นเองเป็นอนิเมะนานมาแล้วแตบบ่ว่าอนะันติเมตราไปหาดูได้แบบว่า Ultimate อันติเมต่ะค่อนข้างสนุกเลยที่ชอบอนิเมะเรื่องไหนมากที่สุดแล้วก็แนวไหนด้วยเหรอแนวไหนอ่ะผมก็ข้างชอบอนิเมะแนวที่แบบว่าต่อสู้นะต่อสู้ก็ส่วนใหญ่นะแบบว่าแนวต่อสู้ย้อนยุคแบบ เรียวๆหน่อยอย่างเช่นพวกเรื่องเกตอะไรอย่างนงี้นะเรื่องเกตรหรือเรื่องดิสเตอร์บางครั้งจะเรียวๆหน่อยนะผมชอบอนิเมะแนวนั้นนะบางครั้งดูแล้วสนุกดีไม่ดูเวอร์วังอะไรมากมายพี่สนุกไหมการทํา V I Chat สองแล้วพี่เคยท้อกับท YouTube ํ YouTube ไหมเอ่อถ้าช่วงแรกที่ผมทํา V I Chat นะบางครั้งสนุกนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าบางครั้งต้องหาอะไรใหม่ๆทาแล้วนะแล้วพี่ท้อไหมกับการท YouTube เอ่อผมรู้สึกว่าผมเคยท้อนะ เราทำยูทูปมันไม่มีใครที่ไม่เคยทอนะ้อกับการทำยูทูปนะถึงมันจะสนุกในช่วงแรกๆนะแต่ช่วงหลังเมื่อเรา takiego, หวังอะไรสักอย่างหนึง่งอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วว่าเราต้องท้อกันท YouTube บ้างว่ามันไม่มีอะไรไปไปตามที่เราต้องการนะนะก็มีบ้างแต่ก็ถ้าเราผ่านมาได้มันก็ไม่มีอะไรยากแล้วแหละสำหรับการท้อนะมันมีอยู่แล้วแหละการท้อท้อได้แต่หยุดครับตอนนี้แหละท้อได้แต่หยุดแต่ถ้าหยุดแล้วก็ไม่ก็จบจะท้อได้ก็หยุดทําอะไรสักอย่างที่เราอยากจะทานะ นึกถึงสิ่งที่เราอยากจะทําไว้ก็พอแล้วเราทอนะทําไมพี่ถึงมาท YouTube ครับก็เป็นงานที่ง่ายอยู่ติดบ้านผมค่อนข้างเป็นคนที่อยู่ติดบ้านไงไม่อยากไปไหนออกบ้านบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะก็อ่ะยูทูบมันทํางานอยู่ที่บ้านได้ง่ายดีก็ทํา youtube ดีกว่ามันง่ายดีก็เลยทำ YouTube ยูทูบไปแหละพี่ทำยูทูบมากี่ปีแล้วครับและพี่จะทําให้ถึงกี่ซับครับเออผมทํา youtube ประมาณเกือบสามถึงสี่ปียังไม่ถึงสามสีป่ปีหรือประมาณ 3ปีกว่า,วาประมาณเกือบ3ปีแล้วพี่จะทําไม่ถึงกี่ซับก็ทำไเรื่อยนะผมไม่หวังว่าซับมันจะมากมายกว่าน,นี้หรืออะไรนะแต่ถึงแสนซับได้ก็ดีนะเพราะผมก็อยากจะมีอะไรเช่นโล YouTube ผมก็อยากได้นะแต่ก็ต้องรอถึงแสนซับก่อนนะถ้ามันถึงนะร <c oughs> ออน,นาคตกันต่อไปพี่เป็นเพศไหนครับอายุเท่าไหร่ครับทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับพี่เป็นเพศไหนแล้วก็อย่างที่พูดนะฮัลโหลครับ อายุเท่าไหร่ครับอายุหรออายุผมประมาณ23 2สแล้วนะก็อ่องคัางจะมีอายุแล้วจะแกะ่แล้วก็มีไรงบันทางมาหา,หากินได้ทีนะที่ทำคลิป VR Chat สนุกกับเพื่อนๆไหมครับแล้วเวลาที่พี่พักผ่อนได้พักผ่อนบ้างไหมครับ2พี่เคยยอมแพ้บ้างไหมครับเอ่อทำคลิป VR Chat ผมตอนนี้ผมก็สนุกนะผมยังอนจอยกับการทำ P V R Chat อยู่นะไม่ค่อยน่าเบื่ออะไรบ้างไม่นะแต่ก็ต้องหาเรื่องใหม่มาทำบ้างนะนะส่วนเรื่องการพักผ่อนนี่ผมค่องข้างจะพักผ่อนเต็มที่นะแต่ถ้าว่าก็ ะเวลาไม่ดีหรือบริหารเวลาไม่ดีก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างนะสองพี่เคยยอมแพ้บ้างไหมก็มีบ้างนะมีบ้างมีท้อบ้างแต่ก็ผมจะไม่หยุดทําในสิ่งที่ผมอยากจะทำนะโอโ้คำถามมาไม่ชุดเลยโอเคเล่นเกมมากี่ปีแล้วครับโอ้โหกี่ปีเหรอเออประมาณสิบห้สิบเจ็ดสิบแปดปีมั้งผมไม่รู้ไม่แน่ใจเดิพี่อยู่เท่าไหร่แล้วยี่สิบสามยี่สี่ครับประมาณเอ,อ้ยยี่สิบสามแล้วกัน พี่มีแฟนไหมไม่มีครับพี่ชอบสีอะไรผมชอบสีเขียวอ่อนนะชอบกินอะไรผมชอบกินก็พวกอาหารทะเลนั่นแหละง่ายดีพี่เรียนจบไหมผมเรียนจบมาแล้วผมเรียนจบเอ่อปวชนะพี่อยู่จังหวัดอะไรผมอยู่จังหวัด,ดลบบุรีพี่ชอบสัตว์อะไรผมชอบหมานะหมาเลี้ยงง่ายกว่าแมวเยอะอจริงนะเพราะผมเลี้ยงหมาทั้งแมวนะแต,แต่ผมแล้วหมาเลี้ยงง่ายกว่าแมวเยอะมากเลยชอบอ่านหนังสือไหมปกติผมไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะถ้ามีเวลาบ้างถ้าแบบว่างจริงจริงนะก็อาจจะอ่านก็ได้ เออชอบใครในโรงเรียนไหมก็มีบ้างนะก็มีสมัยแบบว่าที่เราเรียนกันอยู่ล้วก็ต้องมีคนที่ชอบอยู่ละที่โรงเรียนใช่ไหมล่ะก็มีคนแอบชอบอะไรมานนี่คกีคุกักกันไปะนะโอ้ยกวคนอื่นแย้งคำถามเลยไเนะี่ยพี่อายุเท่าไหร่ครับนี่ผมต่อไปยี่สิบสามน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักผมเหรอหนักผมสแตนบายมาที่ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดมานานแล้วนะสู่งผมร้อยแปดสิบสองนะพี่อยู่จัหงหวัดอะไรผมรบบุรีครับพี่มีแฟนยังยังครับพี่มีลูกกี่คนไม่มีแฟนจะมีลูกได้ไงจะบ้าล่ะไม่มีพี่มีพี่น้องไหมผมมีน้อองสาวยู่คนะ คิดยังไงกับลุงแถวบ้านครับลุงแถวบ้านผมเหรอแม่งจุดไฟเผาทั้งวันเลยไม่รู้เผาขยะแรกหนาแม่งน่าลำคาญพี่เรียนจบยังครับเรียนจบแล้วครับพี่ท o u t u ู e เพราะอะไรครับเพราะมันง่ายดีครับอยู่บ้านผมเป็นคนติดบ้านก็แค่นั้นแหละถ้าพี่เนียเป็น,นยกพี่จะทอะไรครับอย่างแรกนะตัดเรื่องการไปดวงจันทร์ออกซะพ่อแม่พี่ยังอยู่ดีครับก็อยู่ดีท่านสบายดีนะพี่ตายยังครับก็คุยอยู่เนี่ยตายหาอะไรแล้วจะถามเยอะทำื่ออะไรก็ตงใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละคำถ,ถามที่กูจะถามมึงเลย ี่มี VR ไหมองใส่ใช้อผาอังกฤษ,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 ษมั้งเนี่ยชอบสีอะไรสีเขียวอ่อนครับพี่ชอบกินอะไรก็อาหารทะเลครับทำไมในคลิปพี่ไม่ค่อยพูดครับก็ปกตินี้ถ้าผมอยู่คนไทยผมก็พูดปกตินะแต่เวลาผมอยู่กับเพื่อนฝรั่งเนี่ยจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าผมพูดภา,าษาอังกฤษไม่เก่งนะมันเลยลําบากในการตัดคลิปนะเวลาพูดภา,าษาอังกฤษพูดติดๆดขัดนะก็เลยแบบว่าแต่ผมฟังเขาออกนะแต่ผมไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่เพราะผมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนั่นเองก็เข้าใจกันด้วยนะ ทำไมพี่ถึงใช้ใชวาตาเสือมันทําง่ายครับแล้วก็มันต้องข้ามเป็นคาแรคเตอร์ของผมไปแล้วผมก็เลยใช้วาตาเสือ,อนั่นเองพี่เล่นวตาจำสแกลไหมครับหรือ,อวตาสับปะหลาดเท่เจากมทนันก็ผมไม่ค่อยเล่นวตาจำสแกลนะเพราะผมไม่ค่อยชอบพวกจำสแก์เท่าไหร่นะและการที่จะเอาพวกที่เราไม่ชอบอยู่แล้วไปให้คนอื่นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ถูก,กนะผมก็เลยไม่ค่อยเล่นตัวตาจำสแก์เท่าไหร่อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคนไปว่าที่อยากให้ผมเล่นวตาจำสแก์นะผมเลยไม่อยากจะใช้ไงเพราะผมไม่ชอบจำสแก์อ,อยู่แล้วไนงะเลยไม่เอาไมา่ใช้ดีกว่านะ ก็อยากให้ทุกคนก็อยากทุกคนเข้าใจนะทำไมผมไม่จอดจาจัมส์กแกล์ส่วนใหญ่นะเพราะามันอาจจะมีเล่นบ้างแต่ก็มีเล่นน้อยแหละแต่ผมจะไม่ค่อยจอดตรงออตาจัมส์กแกล์เท่าไหร่เพราะมันไม่มันผมไม่ชอบไปแหละง่ายง่ายขอให้พี่ทำออตาเมดหน่อยครับอยากเห็นออตาครับอืมออตาเมดอ่ะมันเป็นออตาที่ผมไม่ค่อยที่จะทำสักเท่าไหร่นะออตาเมดเพราะว่าไม่ค่อยตรงจะิตกับผมนะผมกต้องเป็นแบบว่าพวกออตากินเกียนหน่อยนะออตากินเกียนเล่นอะไรแบบว่า โงงผางติดติดบวกอะไรประมาณนี้ออตาเมดผมไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะอยอยเหมาะกับผมเท่าไหร่นะคงจะขอข้ามไปเดีกว่านะขอโทษจริงๆที่ทำออตาตัวไหนยากที่สุดและนานที่สุดครับพูดถึงยากที่สุดนานที่สุดเหรอออตาตัวนี้เลยนี่ตัวที่ผมตัวที่ผมใช้อยู่นี่ตัวนี้เป็นตัวที่ยากที่สุดเพราะม,มีปัญหาเยอะมากเลยนะปัญหาเรื่องลิปซิงค์หรือปัญหาเรื่องการไอแสดงบอตัวบนใบหน้าเลยนะนะจะมีบั๊กอยู่บ้างนะจ่งนะ ป็นโอตตที่มีปัญหาเยอะมาแล้วเป็นออตาตที่ผมอัปโหลดถึงประมาณ50รอบไปนะเพื่อดูปัญหาว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะรู้มีปัญหาอะไรเริ่มแรกฟอหลังๆมาเริ่มรู้ปัญหาแล้วก็เลยพอแก้ไปได้นะอาจจะมีบั๊กบ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะปกตินี่ผมไม่ค่อยใช้ออตาต์ตัวนี้นะเพราะมันออตาตมันค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะก็เลยขอตัดไปก่อนนะเลยไปหาวิธีแก้ปัญหาอยู่ก่นอนแนนาคต้นี้ผมก็อาจจะเอาออตาตตัวนี้มา มาทำคอนเทนต์อะไรโปรเจกต์ใหม่ๆนะขอคิดก่อนลองในอนาคตนะนี่ใช้แอปอะไรตัดคลิปครับเออผมใช้โซนี่เวกัสนะ14โปรที่ลงคลิปวันเออผมจะลงคลิปทุกอาทิตย์นะผมอยากจะทำให้มันทีๆกว่านี่นะแต่ด้วยว่าการสไตล์ทำคลิปของผมแล้วมันทำให้คลิปลงถีทีไม่ค่อยได้นะก็ลเลยต้องลงคลิปเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือว่า อาทิตย์ไปแล้วอาจจะลงนะก็อยู่ที่ความขย,ยันของผมนั่นเองอันนี้อยากรู้อยากฟังเสียงตอนที่พูดไทยเป็น Q&A ได้ไหมนี่ก็นี่แหละอย่างที่ผมพูดไปนะเสียงผมก็เป็นอย่างนี้แหละเอาไปลองดูคลิปเก่าๆของผมได้นะผมเพิ่งเปลี่ยนใหม,ใหม่ๆไอคลิปไอ้คลิปเก่าๆใหม่ค่อนข้างอุบาทเทยีเดียวน,นะแจ้งคนไทยแบบฮาๆหน่อยค่ะญาติก็ดูโอโ้คนยญาติก็ดูเหรอก็โอเคอาจจะมีอนาคตนะต้อง เราผ่านปีหน้าไปก่อนผมก็กำลังคิดคอนเทนต์อยู่ว่าจะทำอะไรดีนะว่าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาอาจจะเป็นการแกล้งคนไทยแบบไหนดีนะก็ขอคิดคอนเทนต์ก่อนนะรอก่อนแล้วกันที่จะทำคลิปแบบอยู่แต่ในเซิร์ฟเวอร์ของคนไทยได้ไมสักคลิปก็ได้เออผมคิดไว้แล้วว่าผมกะจะทําแล้วแหละแต่ก็ต้องขอเวลาก่อนนะเพราะตอนนี้ว่ากะจะทำคอนเทนต์เฉพาะเนี่ยคอนเทนต์เฉพาะคนไทยเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบไหนดีก็ต้องรอกันไปก่อนนะตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเลย พี่ทาคลิปมาทั้งหมดกี่คลิปแล้วครับเออประมาณ230กว่ามนะั้งที่ผมดูตอนล่าสุดนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นแก้ให้ละกันพี่จะทําคลิปแบบนี้อีกไหมแบบไหนอะไรที่ผมทําปกติแล้วก็ผมก็ทาเรื่อยๆนะผมอยากให้พี่เล่นตัวละครหมาคอยืดได้บ่อยๆครับเออตัวละครหมาคอยืดเหรอเออตัวนั้นอ๋อตัวหมาคอยืดเหรอผมก็อาจจะเล่นบ้างนะไม่ไม่อยากให้เล่นบ่อยมันจะดูแบบว่าจำเจเกินไปนะอะไรเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปจนถึง ep 1 0 0กว่าสนุกทุก ep กำลังใจเหรอจริงๆนะผมรู้สึกว่าตอนเมื่อก่อนผมทำฟีฟ่าไงแล้วรู้สึกว่าฟีฟ่าเนี่ยคนดูมันน้อยไงเลยมาทำวีไอชัดเพราะตอนนั้นผมทำวีไอชัดปบลงไปเล่นๆแหละดูดีมีคนดูเยอะซะง,งั้นผมก็เลยมาทำคลิปเป็นวีไอชัเลยก็เลยทำยาวมาถึง E ีพีย่้อยกว่าทีเดียวนะรู้สึกว่าทำไปแล้วมันสนุกไงไม่เหมือนตอนทำฟีฟ่ารู้สึกว่าแม่งหัวร้อนตลอดเวลาเลยตอนนี้ผมก็เลิกเล่นฟีฟ่าไปแล้วนะก็เลยมาทำคลิปวีไอช t ไม่เคยเห็นพี่พูดเท่าไหร่พี่พูดบางคลิปอะอยากให้พี่พูดทุกคลิปได้ไหมครับก็มันจะเป็นบางคลิปแล้วกันนะผมไม่สามารถบอกได้ว่าคลิปไหนจะพูดคลิปไหนไม่พูดนะซึ่งถ้าคลิปไหนที่ผมอยู่คนไทยเนี่ยผมจะพูดแล้วกันนะแต่ละคลิปไหนที่ผมอยู่กับเพื่อนฝรัลล่งเนี่ยผมจะไม่พูดเพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมพูดภาษากฤษไม่ค่อยจะเก่งนะนะนคลิปเก่าๆพี K ่ K P จะลบไหมก็ไม่ลบนะผมปล่อยเป็นอนุสร์ไปว่าสิ่งที่เราเคยผ่านมาเราเจออะไรมาบ้างแล้วจนมาถึงจลินี้นะก็ปล่อยไหมปล่อยไว้งั้นแหละ ที่เล่นเกมนี้ไปยาวๆหรือว่าจะเล่นเกมอื่นหรอครับเอาจริงในปีหน้าเดี๋ยวผมมีโปรเจกต์ว่าจะเล่นเกมอื่นอยู่บ้างนะแต่ก็ต้องขอคิดก่อนนะเอาจริงผมไม่กล้าจะเล่นเกมนี้ยาวๆไหมก็เล่นเฉพาะตอนที่มีคอนเทนต์นะอาจจะมีคอนเทนต์อื่นบ้างในเกมอื่นผมก็อยากจะมีแบบว่าไม่ให้มันจําเจงไงไม่ให้มันอยากมีไม่ให้มีแต่ V r Chat อะผมอยากไปทําเกมอื่นบ้างนงะ อยากเห็นพี่แกล้งคนแบบตกใจมากๆก็อย่างที่ผมบอกไปผมไม่ค่อยชอบจำสแกนนะแต่มันมีวิธีที่คนตกใจมากมายก็ต้องมาดูต่อไปนะพี่จะทำคลิปถึงตอนไหนครับแล้วคิดจะเลิกทำไหมครับก็เอาจิงๆนะผมก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆนี่แหละกว่าผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกละมันไม่ให้เอนจอยกับการทำคลิปแล้วก็ถ้ามันทำให้ผมสนุกได้อยู่ก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละทำไมพี่ชอบแกล้งคนครับสนุกเนถ้าไม่สนุกกจะแกล้งทำไมล่ะครับกินข้าวยังครับกินแล้วครับ ลุงจะออกตอนไหนถามผมเหรอไม่มีทางอะเราหวังว่าจะออกเลย,เยไม่ได้ดิอี่ใหญ่หวังว่าลุงจะออกเลยเขามีโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยจะไปเอาอากาศเลยเจ็ดปีอาจจะอยู่งเจ็ดปีแล้วก็ได้นะโหงามไส้เลยทีเดียวเพศไทยเราเก์เปล่าไม่ครับรับพี่ครับดูตลอดครับชอบดูชอบดูอ,บดอ๋อ,อขอบคุณมากนะครับรับการดูโหกระดาษปากผมมากเลยเวลาแบบขอบคุณใครนะแบบว่าเอาเป็นว่าขอบคุณจริงสำหรับการติดจามประกัน กำลังใจนั่นเองเพื่อนไปหาคนที่เพื่อนสนิทที่สุดแล้วบอกว่ารักนะคำถามนี้ถือว่ายากมากเลยเนี่ยบอกเลยปกติแล้วนี่ผมก็มีเพื่อนสนิทอยู่นะแต่ก็ไม่สนิทถึงขนาดที่ว่าจะบอกรักเอาจริงมาสนิทนั่นแหละถึงก็บอกรักหรือบอกอะไรก็ได้นะเอาจริงแต่เรื่องนี้แสงของผมแล้วนี่ด้วยความรู้ที่ใส่กันมากันมาเนี่ยนะอันนี้ผมจะบอกรักใครดีมันดูนลุกยังไงก็ไม่รู้นะ <c oughs> หรือว่าขอผ่านแล้วกันอันนี้ไม่ไหวจริงตอนพี่ ยูรี่ปัน่นชอบปั่นคนไหนมากที่สุดครับเออที่ผมชอบปั่นนะถ้าเป็นคนไทยก็ท,ทั่วไปผมค่อนข้างจะปั่นใครก็ได้ในในคนไทยนะแต่ถ้าเป็นเพื่อนฝรั่งก็เป็นแฟมลี่นั่นเองนะแฟมลี่ค่อนข้างเป็นคนที่เฟรนลี่มากๆเลยเวลาผมเล่นอะไรอะไรหรือว่าโชมุกอะไรเนี่ยของเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ที่เล่นด้วยกวับผมตลอดนะเป็นคนค่อนข้างเป็นเพื่อนฝรั่งที่ดีามากๆเลยนะคนหนึ่งเมื่อไหร่จะร้านซับฮะก็ ก็อยากอยู่นะแต่มันมันยังไม่ได้ไงมันยังไม่ได้ไงที่มีแผนจะเล่นเกมอื่นหรือเปล่าครับอ๋อมีนะมีผมมีแผนเล่นเกมอื่นอยู่แต่ต้องรอหน่อยนะผมมีแผนเล่นเกมอื่นแต่ไม่สามารถสปอยได้ว่าเกมอะไรแต่ก็ติดตามกันได้เลยในบรรดาเพื่อนต่างชาติที่ชอบคนไหนไมากสุดเราอ๋อผมค่่นข้างชอบแฟมลี่นั่นเองแฟมลี่ไงแฟมลี่อย่างที่ผมบอกไปเขาเป็นคนเฟนลี่มากมากเลยก็คนที่ผมม่อนข้างจะ ขบที่สุดแล้วนะขบที่สุด์ในเพื่อนบรรดาเพื่อนฝรั่งแล้วนะพี่ฟังภาษาญี่ปุ่นออกหรือเปล่าครับทําไมเวลาเพื่อนญี่ปุ่นพูดเหมือนพี่ฟังรู้เรื่องรู้ความหมายเลยก็ออกนะฟังออกบางคํานะบางคําจริงๆนะไม่ใช่ทุกคาเพราะ้วยคมที่ผมดูอนิเมะมาเนี่ยดูอนิเมะดูอะไรบ่อยมันก็ซึมซับมาบ้างนะในการฟังคําพูดบาง,พ,บางพูดบางคําที่เขาพูดมานะฟังออกบ้างไม่ออกบ้างถือถ้าไม่ออกก็ใช้เพื่อนทันสเลตแปลเอานะก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างก็พอเข้าใจบ้างปะไปนะ ได้ฟังออกทั้งหมดนั่นเองชอบผู้หญิงแนวไหนเออเขินจังเลยเขินจังเลยบอกเอาตรงๆเลยดีไหมเอาตรงๆเลยเนาะแบบว่าตูใหญ่นมโตใสแว่นง่ายๆดิพ <c oughs> ี่ชอบผู้หญิงชื่ออะไรเออเรื่องชื่อผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะคนเรามันต้องมองที่นิสัยไม่ได้มองแค่ชื่อนะต้องมองภาพรวมมากกว่าไม่ใช่ชื่ออย่างเดียวนะแต่ผมก็ชื่อไม่ได้มีผลอะไรกับความรักอะไรเลยนะพี่ <c oughs> ชอบแบบไหนว่าสุร่างตูกับนม พี่บอกชื่อพี่หน่อยชื่อเล่นของผมหรอผมชื่อเล่นชื่อปลายนะชื่อปายนั่นเองทำไมพี่ตั้งชื่อตัวละครว่าฟิลลี่ครับเคยดูฟิลลี่เปล่าเลยนำมาตั้งชื่อก็ใช่ครับผมเคยดูหนังเรื่องฟิลลี่ที่เป็นหนังที่เป็นรถถังสู้กันนะนะผมก็เลยเอามาตั้งชื่อเพราะว่าดูมันเท่ดีตอนนั้นผมคิดชื่อไม่ออกด้วยเลยชื่อนี้มาตั้งเลยพี่อยู่จังหวัดอะไรครับผมอยู่จังหวัดลบบุรีนะ อยู่อำเภออะไรครับแล้วตำบลอะไรครับอะไรเนี่ยถามขนาดนี้จะมาบ้านกูป้เนี่ยวัวเนี่ยไอไอคิวเท่าไหร่ท่านี่ผมวัดมาล่าสุดก็89้ไอคิวนั่นเองนะไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะหรือว่าน้อยอันนี้ไม่แน่ใจพี่อยยุเท่าไหร่ครับ23ครับพี่อยู่เท่าไหร่ครับ23าเสียงจริงๆของพี่เป็นแบบไหนครับอันนี้สงสัยส่วนตัวก็อย่างที่ผมพูดอยู่นี่แหละนะพี่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับสวัสดีค่ะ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  พอใจไหมที่ชอบอะไรที่สุดในชีวิตครับอะไรที่สุดในชีวิตอะอะไรที่สุดในชีวิตอะไรที่สุดในชีวิตอะไรวะอะไรที่สุดในชีวิตวะที่ผชอบอะไรที่สุดวะคืออะไรวะท่สุดในชีวิต ไม่ชอบอะไรวะอ๋อูที่คิดวินี่ใส่ตัวเองเป็นคนอย่างไรครับจังไรครับ <c oughs> ไม่มีอะไรจะถามครับมไม่มีอะไรจะถามแต่อยากฝากไปถามพวกเพื่อนๆฝรั่งหน่อยครับไล่ถามทีละคนเลยเริ่มจากแฟมลี่ก่อนเลยแล้วก็ไป เ็ไปไล่ไปเรื่อยว่ามีแฟนหรือยังครับอยากดูมากแล้วบอกช้วยว่ามีผู้ชมช่อง YouTube ของฉันกำลังแอบชอบพวกนายอยู่จะขอบคุณมากเลยครับเออเรื่องนี้เหรอเรื่องนี้ผมค่อนข้างจะทําด้วยได้ยากนะแต่ก็เชื่อว่าทําไม่ได้แต่ขอเป็นอนาคตละกันอนาคตเดี๋ยวผมจะลองไปถามพวก, Family แ,กนนนนะแฟมิลี่ให้ดูแล้วกันนะนะแฟมิลี่ให้ดูแล้วกันซึ่งก้องรองไปก่อนนั่นเองนะรอไปก่อนรอไปก่อน,ออนเดี๋ยวผมไปถามให้ ที่มีเพื่อนกี่คนนะถ้าเพื่อนใน VR Chat เนี่ผมมีเยอะมากเลยนะมีเยอะจนแบบว่าบางคนไม่ได้คุยเลยทีเดียว VR ย e ี่ห้ออะไรครับผมใช้ HTC ไว้นะ HTC ไว้ White, ราคาประมาณ25,000บาทเองแต่ตอนนี้นะคคาจะตกแล้วมั้ง HTC ไว้ขอเพลงมันมันตอนปิดคลิปหน่อยครับอืมจัดไป อโอเคครับก็จบแล้วสำหรับการาำ QR A ในคลิปนี้ก็ QR A ในคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่คอมเมนต์เข้ามา,มากันมากมายทีเดียวนะก็มีบางคอมเมนต์ที่ผมอาจจะตกลนไ,ไปบ้างนะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะหรือบางคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้อ่านเพราะว่าคอมเมนต์ที่ผมตัดส่วนใหญ่นี้เป็นคอมเมนต์ที่ซ้ำนั่นไงกนะ็เลยทําให้แบบว่าเพิ่มจะทําให้คลิปไม่ยืดยาวเกินไปนะผมเลยเลือกิมเป็นต้องตัดออกก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะสำหรับคอมเมนต์ที่มันมีซ้ําบ้างหรือตัดออกบ้างนะ ก็ในคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปี2020พอดีนะก็ก็2020ก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะแย่เลยทีเดียวนะค่อนข้างแย่เลยผมหวัง,งว่าปี2021นี้น่าจะเป็นปีอะไรที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีเหมือนกันนะนะหวังว่านะ <c oughs> โ,อโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เป็นใจทํามคิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับยย yeah. La F hoy es fiesta, fiesta.